ทุกคนเจอกับพี่นิต้าอีกแล้วนะคะ วันนี้พี่นิต้ามีข้อมูลเกี่ยวกับ Nursing Bedside Experiences หรือว่าประสบการณ์การทำงานพยาบาลนะคะ ที่นายจ้างเราต้องการให้เรามีอย่างมากก่อนที่เราจะไปทำงานที่อเมริกาเนี่ยมันเป็นยังไงนะคะ แล้วเราจะต้องมีประสบการณ์นี้เนี่ยที่โรงพยาบาลรัฐ หรือว่าที่โรงพยาบาลเอกชนดีก่อนที่เราจะไปเป็นพยาบาลที่อเมริกานะคะ เรามาเข้าเรื่องกันเลยนะคะ ประสบการณ์ Nursing Bedside Experience ทำไมสำคัญนะคะ เพราะว่าการที่เราจะไปเป็นพยาบาลที่อเมริกาได้เนี่ยนายจ้างต้องการให้เราเนี่ยคงไว้ซึ่งประสบการณ์การทำงานพยาบาลอย่างน้อย หนึ่งถึงสอง ปีก่อนที่จะไปทำงานที่นั่นนะคะ เพราะว่าทั้งนี้และทั้งนั้นเนี่ย regulation หรือว่าการไปขอวีซ่าต่างๆเนี่ยมันจะมี requirement มาว่าเราเขาได้ทำการจ้างพยาบาลที่มีประสบการณ์ และก็มีคุณสมบัติอย่างนี้ เพื่อที่จะไปทำงานที่อเมริกานะคะ ประสบการณ์ bedside หรือว่า nursing bedside experience หรือว่าประสบการณ์การทำงานพยาบาลนะคะ ไม่ว่าน้องๆจะไปสมัครงานในตำแหน่งไหนๆก็แล้วแต่นะคะ พยาบาล อี อาร์ พยาบาลวอร์ด med-surg พยาบาล ไอ ซี ยู พยาบาลไตเทียมอย่างพี่นิต้าเนี่ย เราก็จำเป็นที่จะคงไว้ซึ่งประสบการณ์การทำงานพยาบาลของเรานะคะ ประสบการณ์ Nursing Bedside Experience นั่นเองนะคะ อย่างที่น้องๆเคยสมัครหรือว่าหลายคนได้สมัครไปนะคะ หรือว่าได้ยินมาเนี่ย อย่างหลายคนไปถามเอเจนซี่หรือว่านายหน้าที่ไทยเนี่ย ว่าหนูทำงานนี้หนูหยุดงานไปสักพักหนึ่งแล้ว หนูอยากไปทำงานอย่างนี้ แต่ว่าเขาแจ้งว่าว่าให้เราไปทำงานที่วอร์ดก่อน ให้เราไปทำงานที่ อี อาร์ ก่อน ให้เราไปทำงานที่ ไอ ซี ยู ก่อน แล้วเพื่อที่จะมีประสบการณ์การทำงานการพยาบาลหรือว่า nursing bedside experiences เนี่ยนะคะจริงๆแล้วมันก็เป็นสิ่งที่ถูกต้องนะคะ เพราะว่าการที่เราจะไปทำงานที่อเมริกาได้โดยการสอบ เอ็น เคล็กซ์ สอบใบประกอบ license ไป แล้วเป็นพยาบาลไทยเพื่อที่จะไปทำงานที่อเมริกาเนี่ยเราจำเป็นต้องมีสิ่งนี้นะคะจำเป็นต้องมีประสบการณ์การทำงานพยาบาลอย่างน้อย หนึ่งถึงสอง ปีนะคะ อันนี้เป็น requirement ที่ทางเอเจนซี่หรือว่าทางนายจ้างของเราเนี่ยจำเป็นที่จะต้องให้เรามี เพราะว่ามันจะมีผลเกี่ยวข้องกับการว่าจ้างพยาบาลต่างประเทศเพื่อไปทำงานที่อเมริกานะคะ แต่วันนี้เนี่ยพี่นิต้าจะมาพูดถึงความสำคัญของ Nursing Bedside Experiences หรือว่าประสบการณ์การทำงานพยาบาลนะคะ ว่าการที่เราจะไปทำงานที่อเมริกาเนี่ยเราควรที่จะมีประสบการณ์ Nursing Experiences หรือว่า Bedside Nursing Experiences เนี่ยที่โรงพยาบาลรัฐ หรือว่าที่โรงพยาบาลเอกชนในประเทศไทยดีนะคะ ข้อดีข้อเสียจุดเด่นจุดด้อย แล้วก็สิ่งที่เราได้จากการมีประสบการณ์จากการทำงานในโรงพยาบาลต่างๆ นี้เนี่ย คืออะไรบ้างที่จะ support ให้เราสามารถทำงานที่สหรัฐอเมริกาได้ โดย ง่ายที่สุดนะคะ ก่อนอื่นเลยพี่นิต้าจะแจ้งว่าพี่นิต้าไม่ได้บอกว่าเรา ควรที่จะทำงานที่ไหนดี โรงพยาบาลรัฐ หรือว่าโรงพยาบาลเอกชน หรือพี่นิต้าไม่ได้บอกว่า เราควรที่จะออกไปจากโรงพยาบาลนี้เพื่อไปทำงานโรงพยาบาลนั้นนะคะพี่นิต้าไม่ได้บอกว่าเราควรที่จะมีประสบการณ์ที่โรงพยาบาลรัฐ หรือว่าโรงพยาบาลเอกชนนะคะ ข้อมูลนี้เป็นข้อมูลที่พี่นิต้าจะแชร์ให้กับน้องๆนะคะ จากประสบการณ์โดยตรงของพี่นิต้าเองแล้วก็ จากประสบการณ์ที่พี่นิต้าได้เรียนรู้จากหลายๆคนนะนะคะ ว่า มันจะทำอะไรที่มันจะทำให้เราทำงานได้ง่ายขึ้นนะคะ แล้วก็ช่วยให้เราสามารถปรับตัวในการทำงานที่ต่างประเทศได้นะคะ อย่างอื่นเลยก็คือว่าการทำงานในระบบ ราชการหรือว่าการทำงานใน ในโรงพยาบาลรัฐกับโรงโรงพยาบาลเอกชนเนี่ยมันจะมี ข้อแตกต่างมากมายนะคะที่สามารถเกิดขึ้นได้จะทำให้เรามีประสบการณ์ที่แตกต่างกันได้นะคะ โดยหลักๆแล้วเนี่ยการทำงานพยาบาลเนี่ยโดยโดย Standard Nursing Guideline เนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างมันจะเหมือนกันนะคะมันจะคล้ายกัน ไม่ว่าจะทำงานที่ต่างประเทศ หรือว่าทำงานที่ประเทศไทย ภาษาที่เราใช้ก็คือภาษา Standard of Nursing นะคะ Standard of Medical Guideline นะคะ เราใช้ภาษาเดียวกัน เราทำงานคล้ายๆกัน ระบบที่เราใช้ในการ nursing process เหมือนกันนะคะ ไม่ได้แตกต่างกันนะคะ แต่ว่าสิ่งที่แตกต่างกันในการทำงานโรงพยาบาลที่แตกต่างกัน ไม่ไม่ว่าจะเป็นโรงโรงพยาบาลรัฐ โรงพยาบาลเอกชนขนาดเล็ก โรงพยาบาลเอกชนขนาดใหญ่ โรงพยาบาลเอกชนที่เป็น international hospital หรือว่าได้รับ international standard เนี่ยมันก็จะแตกต่างกันนะคะ ก่อนอื่นเลยพี่นิต้าจะแจ้งว่าไม่ว่าน้องๆจะทำงานที่โรงพยาบาลไหน ไม่ว่าน้องๆจะมีประสบการณ์จากการทำงานที่โรงพยาบาลไหน โรงพยาบาลชุมชน โรงพยาบาลจังหวัด โรงพยาบาลอำเภอ โรงพยาบาลรัฐ โรงพยาบาลเอกชนเอกชนขนาดเล็ก โรงพยาบาลเอกชนขนาดใหญ่ โรงพยาบาลรัฐวิสาหกิจ โรงพยาบาลมหาวิทยาลัยแพทย์ โรงพยาบาล วิทยาลัยต่างๆ หรือว่าโรงพยาบาลแบบ International Hospital หรือว่าโรงพยาบาลโรงพยาบาลที่ได้รับมาตรฐานระดับโลก น้องๆก็สามารถไปเป็นพยาบาลที่สหรัฐอเมริกาได้นะคะ น้องๆไม่จำเป็นจะต้องลาออกจากโรงพยาบาลเดิมเพื่อไปเป็น เพื่อที่จะไปทำงานโรงพยาบาลอื่น เพื่อที่จะไปเป็น พยาบาลที่สหรัฐอเมริกานะคะ ก่อนอื่นพี่นิต้าต้องแจ้งอันนี้ก่อน น้องๆสามารถทำงานที่ไหนก็ได้ที่เกี่ยวข้องกับงานที่เราจะสมัครไปเป็นพยาบาลที่อเมริกานะคะ ทีนี้พี่พี่นิต้าจะมาพูดถึงข้อดีข้อเสีย จุดเด่นจุดด้อยแล้วกันนะคะ จุดเด่นจุดด้อยของการทำงาน bedside ที่โรงพยาบาลรัฐกับโรงพยาบาลเอกชน ที่ได้รับมาตรฐานระดับ ระดับโลกนะคะ หรือว่า international นะคะ จุดแตกต่างที่เราเห็นได้ชัดก็คือว่า ตัวเทคโนโลยีค่ะ ข้อดีของการที่เรามีประสบการณ์ในโรงพยาบาลไม่ว่าโรงพยาบาลรัฐ หรือว่าโรงพยาบาลเอกชนนะคะ ข้อดีของการที่เราทำงานที่โรงพยาบาลที่มีการนำเทคโนโลยีมาใช้ เทคโนโลยีทางการแพทย์มาใช้ เทคโนโลยีทางการแพทย์ระดับโลกที่ใช้กันอยู่ทั่วโลก โดยเฉพาะที่ใช้ในอเมริกาเนี่ย มันจะส่งผลให้เรา มีประสบการณ์การใช้เทคโนโลยีเหล่านี้เนี่ยมาก และทำให้เรา สามารถนำประสบการณ์อันนี้เนี่ยไปทำงานในต่างประเทศ และปรับตัวในการทำงานที่อเมริกาได้ง่ายนะคะ ยกตัวอย่างอย่างเช่นตัว medical record นะคะ หรือว่า อี เอ็ม อาร์ หรือว่า medical health record ต่างๆ ที่เราใช้ในโรงพยาบาล โดยเฉพาะในโรงพยาบาลเอกชน โดยเฉพาะโรงพยาบาลในเอกชนที่เป็นระดับ international ที่ได้รับ ตัว international standard นะคะ การนำ electronic medical record มาใช้หรือว่าการทำชาร์ตนะคะ patient chart ในคอมพิวเตอร์เนี่ย เขาจะนำมาใช้มากนะคะ มากกว่าโรงพยาบาลรัฐบางที่ หรือว่าณณปัจจุบันนี้โรงพยาบาลรัฐหลายที่ก็สามารถนำก็นำมาใช้แล้วนะคะ อันนี้มันก็จะเป็นข้อดีว่าถ้าน้องๆไปฝึกงานหรือว่าไปทำงานที่โรงพยาบาลที่มีการใช้ อี เอ็ม อาร์ หรือว่า Electronic Medical Record เนี่ย น้องๆก็สามารถนำความรู้ skill หรือสามารถปรับตัวกับระบบการทำงานในโรงพยาบาลที่อเมริกาได้ง่าย เพราะว่าที่อเมริกาเขาจะไม่ได้ใช้ paper กันแล้ว เขาจะไม่ได้ใช้ ตัวกระดาษในการบันทึกชาร์ตคนไข้ ไม่มีแฟ้มชาร์ตคนไข้นะคะ จะเป็นตัว อี เอ็ม อาร์ หรือว่า Electronic Medical Record ที่สามารถมีทุกอย่างในนั้น ไม่ไม่ว่าจะเป็นการสั่งแลบการคีย์แลบการคีย์ออเดอร์ การคีย์ยา การเขียน nurse note นะคะ การลง incident report ต่างๆ เนี่ย การรายงานผลแลบรายงานผล ซี ที แล้วก็ chest X-ray ต่างๆ ฟิล์มต่างๆ เนี่ย จะอยู่ในระบบ medical record electronic medical record ทั้งหมดนะคะ เราก็จะไม่มีการลงบันทึก ในการที่จะทำกระดาษต่อไป เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าน้องๆฝึกงานหรือว่าทำงานในโรงพยาบาลที่ใช้ Electronic Medical Record เนี่ยไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาลรัฐหรือว่าโรงพยาบาลเอกชนนะคะ ที่มีตัวนี้นำมาใช้เนี่ยมันก็จะทำให้น้องๆเนี่ยสามารถนำ skill ตัวนี้เนี่ย ความชำนาญตัวนี้เนี่ยหรือว่าความคุ้นเคยกับระบบนี้เนี่ยไปทำงานที่อเมริกาสามารถปรับตัวได้ง่ายมากขึ้นค่ะ อีกอย่างหนึ่งก็คือเทคโนโลยีทางด้านการแพทย์ อย่างเช่นการทำงานใน ไอ ซี ยู อย่างเช่น ถ้าสมมุติว่าน้องๆทำงานในโรงพยาบาลเอกชนบางที่หรือว่าโรงพยาบาลรัฐหลายๆที่ที่มีการทำ renal replacement therapy หรือว่าตัว การนำตัว ซี อาร์ ที มาใช้ น้องๆก็จะมีความคุ้นเคยคุ้นชิน เพราะว่าพยาบาล ไอ ซี ยู เนี่ยส่วนใหญ่แล้วจะเป็นคนทำ ซี อาร์ ที ตัวนี้นะคะ ตัว ซี อาร์ ที เครื่องต่างๆ ก็จะมีหลายๆ เครื่องมาก หลายๆ ยี่ห้อมาก โรงพยาบาลรัฐหลาย ๆ ที่ โรงพยาบาลเอกชนหลาย ๆ ที่ก็จะได้รับสปอนเซอร์ หรือว่า ได้รับ การเสนอในราคาที่พิเศษ หรือว่าเขามีความจำเป็นที่จะต้องเอาเครื่องตัวนั้นตัวนี้มาใช้นะคะ เขาก็สามารถนำมาใช้ได้นะคะ หรือว่ามันเป็นความตั้งใจของเขาที่จะเลือก ยี่ห้อต่างๆ มาใช้ เราก็สามารถมีความคุ้นชินกับเครื่องที่มันเป็นสากลที่ใช้ในอเมริกาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ พอเราไปใช้ที่พอเราไปทำงานที่อเมริกา ไอ ซี ยู ที่อเมริกาเนี่ย ซึ่งเราต้องเจอแน่นอนการทำ ซี อาร์ ที เนี่ย เราก็สามารถนำความรู้นำ skill ตัวนี้เนี่ยค่ะไปสามารถใช้ได้เลยนะคะ เครื่อง ECMO ก็ก็เช่นกัน สมมุติว่าน้องๆทำงานใน ไอ ซี ยู เนี่ย น้องๆจะต้องใช้ ECMO ใช้ ไอ เอ บี พี อะไรพวกนี้นะคะ เครื่องที่ โรงพยาบาลชั้นนำที่เขานำมาใช้ ไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาลรัฐหรือว่าโรงพยาบาลเอกชนนะคะ เขาก็จะใช้ในเครื่องที่ หลาย ๆ ที่ในอเมริกาใช้ เราก็จะมีความคุ้นชินเกี่ยวกับการใช้เครื่อง อะไรต่างๆนะคะ เราก็สามารถนำไปใช้ได้ที่อเมริกาประสบการณ์ตัวนี้นะคะ อีกอย่างหนึ่งอย่างเช่น ตัว ไอ ซี ดี ตัว chest tube นะคะ ตัว ตัวตัว chest tube ตัว drain เลือดนะคะ จากปอดนะคะ ตัวนั้นที่น้องๆสามารถ ถ้าสมมติว่า โรงพยาบาลรัฐบางที่เขาอาจจะใช้ระบบขวด สาม ขวด สอง ขวดแบบคลาสสิกกันอยู่อะไรอย่างนี้นะคะ อย่างเช่นโรงพยาบาลชุมชนบางที่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ถามว่าประสบการณ์หรือว่า skill การใช้ตัวนี้เนี่ย น้องๆสามารถนำไปใช้ที่ต่างประเทศได้ไหม ก็สามารถนำไปใช้ได้เพราะว่า principle หรือว่าหลักการต่างๆ ในการนำมาใช้เนี่ยเราก็สามารถมันก็คล้ายๆกันมันก็เหมือนๆกันนะคะ แต่ว่าถ้าน้องๆมีโอกาสได้ทำงานในโรงพยาบาล ที่เขานำเทคโนโลยีใหม่ๆมาใช้ อย่างเช่นตัว chest tube ที่เรียกว่า atrium นะคะพี่นิต้ามีภาพให้ดูนะคะ น้องๆสามารถดูตามไปกันได้ น้องๆก็จะมีความคุ้นชินเพราะว่าในอเมริกาเนี่ยเขาจะใช้ chest tube ที่เป็นลักษณะแบบนี้มากขึ้นนะคะ จะไม่ไม่มีแล้วนะคะตัว classic chest tube สามขวด สอง ขวดแบบสมัยที่เราเรียนกันหรือว่าที่ยังใช้อยู่ในโรงพยาบาล หลายๆที่ในประเทศไทยนะคะ แต่ว่าตัวนี้ก็มีการนำมาใช้ที่ประเทศไทยเหมือนกันนะคะ อย่างโรงพยาบาลเอกชนหลายๆที่เขาก็ใช้ตัว Atrium ตัวนี้เหมือนกันนะคะ ถ้าสมมติน้องๆเคยมีประสบการณ์ตัวนี้เนี่ยแต่การใช้ตัวนี้เนี่ยมันก็จะเป็นประโยชน์กับน้องๆ เพราะว่าน้องๆสามารถ เอาประสบการณ์หรือว่า skill หรือว่าสิ่งที่น้องเคยทำที่เมืองไทยเนี่ยไปใช้ที่อเมริกาได้ การปรับตัวการทำงานต่างๆ มันก็จะง่ายขึ้นนะคะ อันนี้ก็จะเป็นข้อแตกต่างที่พี่นิต้าพยายามจะพูดให้ฟังว่า เราจะมีประสบการณ์ที่ อเมริกาเราจะมีประสบการณ์ที่ประเทศไทยเนี่ยถ้าเรามีประสบการณ์ที่โรงพยาบาลรัฐ หรือว่าโรงพยาบาลเอกชนดีนะคะ อันนี้พี่นิต้าก็ให้น้องๆคิดกันเป็น เป็นข้อคิดของแต่ละคนเอง เป็นความชอบความต้องการ ความ เป็น preference ของแต่ละคนว่าเราต้องการที่จะมีประสบการณ์แบบไหนนะคะ เรามีจุดยืนแบบไหน ถ้าสมมุติว่าน้องๆมีจุดยืน แบบ ว่าฉันจะต้องไปทำงานที่อเมริกาที่แคนาดาที่ออสเตรเลีย หรือว่าที่ไหนก็แล้วแต่เนี่ยที่ต่างประเทศเนี่ยพี่นิต้าก็แนะนำถ้าน้องๆมีโอกาสก็ลองไปหาประสบการณ์ในโรงพยาบาลไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาลรัฐ หรือว่าโรงพยาบาลเอกชนนะคะ ที่เขามีเทคโนโลยีต่างๆเนี่ยทางการแพทย์ มาใช้มากขึ้น อีกอย่างหนึ่งที่เป็นข้อดีของการไปทำงานที่โรงพยาบาลที่เขามี International Standard หรือว่าโรงพยาบาลที่ได้รับ เจ ซี ไอ accreditation ก็คือ accreditation ก็คือการ การได้รับพัฒนาคุณภาพนะคะ อย่างเช่น เอช เอ บ้านเราหรือว่า เอ เอช เอ บ้านเราอะนะคะ แต่ต่างประเทศเนี่ยเขาเขาจะได้รับ การ accreditation โดยการ เจ ซี ไอ ซึ่งโรงพยาบาลหลายที่ในกรุงเทพหรือว่าในบ้านเราในประเทศไทยเนี่ย ที่ต่างจังหวัดก็เช่นเดียวกันนะคะ หรือว่าโรงพยาบาลรัฐบางที่ก็เหมือนกันนะคะ ก็ ยื่นเพื่อเสนอ เพื่อเพื่อเพื่อให้ได้การ accreditation ตัวนี้ เจ ซี ไอ ตัวนี้นะคะ การที่น้องๆมีประสบการณ์การทำงานในโรงพยาบาลเหล่านี้ ไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาลรัฐ หรือว่าโรงพยาบาลเอกชนนะคะ น้องๆก็จะทราบมาตรฐานของการ ทำงานในในโรงพยาบาลที่ได้รับมาตรฐาน เจ ซี ไอ ซึ่งโรงพยาบาลอเมริกาเนี่ยก็จะต้องมีการรับรอง เจ ซี ไอ นะคะ มาตรฐาน เจ ซี ไอ เนี่ยก็จะมีหลักๆ key point อยู่หลาย ๆ ตัวเหมือนกันที่เขาเน้นก็คือ patient safety นะคะ patient safety ก็มีทั้งทั้งหมดทั้งมวลเลย ไม่ว่าจะเป็น documentation accurate documentation ก็คือการลงข้อมูลที่ถูกต้องซึ่งสำคัญมากนะคะ infectious control นะคะ แล้วก็การทำ emergency response นะคะ การทำ medication การไม่มี medication error นะคะ ก็ less of medical error นะคะ แล้วต่างมากมาย ถ้าสมมุติว่าน้องๆไปมีประสบการณ์ในการทำงานที่ที่โรงพยาบาลที่ได้รับมาตรฐาน เจ ซี ไอ เนี่ย น้องๆก็จะมีความคุ้นชินกับมาตรฐานนี้ พอเราไปทำงานที่ต่างประเทศที่อเมริกาเนี่ย เราก็จะได้คุ้นชินแล้วก็สามารถปรับตัวแล้วก็ทำงานร่วมกับร่วมกับบริษัทใหม่หรือว่าที่ทำงานใหม่ในอเมริกาได้ง่ายขึ้นนะคะ ค่ะ อันนี้ก็เป็นข้อดีข้อเสียหรือว่าเป็นเอ่อเป็นจุดเด่นที่เราสามารถมาคิดได้ว่าถ้าเราจะไปทำงานที่อเมริกามีเป้าหมายแน่ชัดแล้วเนี่ยเราควรจะหาประสบการณ์ชีวิตประสบการณ์การทำงาน ระหว่างที่เราทำงานที่ประเทศไทยเนี่ยอย่างไรดีนะคะ ก็พี่นิต้าก็ขอพูดอีกครั้งว่าพี่นิต้าไม่ได้บอกว่าเราควรจะทำงานที่ที่เมืองไทยเนี่ยที่โรงพยาบาลรัฐดีกว่าโรงพยาบาลเอกชน หรือว่าที่โรงพยาบาลเอกชนดีกว่าโรงพยาบาลรัฐนะคะพี่นิต้าพยายามที่จะสื่อสารว่าการที่เรามีประสบการณ์การทำงานในโรงพยาบาลที่มีมาตรฐานสากล ที่มีการนำนำเทคโนโลยีทางการแพทย์ที่เป็นสากลมาใช้นะคะ มันจะเป็นประโยชน์ต่อเรามากที่จะไปทำงานที่อเมริกานะคะ แค่การเจาะเลือด การใช้ tube tube เลือดเนี่ย การใส่ tube เลือด การ on น้ำเกลือ การใช้น้ำเกลือ การใช้เครื่องมือต่างๆเนี่ยในโรงพยาบาลรัฐกับโรงพยาบาลเอกชนที่ได้รับมาตรฐานของทางทางอเมริกาเนี่ยมันก็แตกต่างกันแล้วนะคะ ในบางบางที่นะคะ แต่ในหลาย ๆ ที่ก็เหมือนกันนะคะ โอเคค่ะ อันนี้ก็เป็นข้อมูลคร่าวๆนะคะ ใครมีคำถามก็ถามพี่นิต้ามาได้นะคะ ทางช่องทางต่างๆนะคะ เดี๋ยววันหลังพี่นิต้าจะมาพูดคุยเรื่องอื่นๆอีกนะคะสำหรับทุกคนที่อยากจะไปเป็นพยาบาลที่อเมริกานะคะ สวัสดีค่ะ